อยู่เนี่ยเดี๋ยวจะตายเหรอ สวัสดีครับผมวันนี้เราจะท้าให้ทุกคนมาเล่นเกมซ่อนหาใน Among Us ครับผม ถ้าเกิดว่าพี่โอมกับพี่โพนี่เป็นนะครับแล้วหาใครไม่เจอเนี่ย รับไปเลยครับทองคำมูลค่าหนึ่งบาทครับผม
โอ้
แค่อันนี้ก็สามหมื่นบาทแล้วนะครับ
โอ้ย
รางวัลใหญ่อะ
ใหญ่กว่าแจกเงินอีกครับผม
รอดรอดใจ
นะ ถ้าพร้อมแล้วพี่โอมสร้างห้องไว้เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ทุกคนเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมวิ่งเต็มยานเลยนะครับ
ขอไปก่อน ฮ่า
คนหาเนี่ยต้องนับสิบห้าวินาทีเพื่อให้คนอื่นไปซ่อนนะครับผม
ได้
คนซ่อนก็ต้องซ่อมยานไปเรื่อยๆนะครับผม
เอาละเริ่มแล้วนะคะ
กด report ไม่ได้นะครับกด report ไม่ได้
โอ้ยพี่
เอ้ยพี่โอ
พี่โอมเป็นนะครับผม
อ้าว
พี่โอมเป็นแล้ว
โอ้ย
นับแล้วนะ
โอ้ย
หนึ่ง
มาเร็วเยลลี่
สองสามสี
ไปไหนไปไหน ไปไหน่วะ
ห้า
ที่เดิมเยลลี่ที่เดิม
หก
ไปรูดการ์ดไปรูดการ์ด
เจ็ด แปดเก้า
ซ่อนก่อน ซ่อนก่อน
สิบ
เอา
สิบเอ็ด
เฮ้ยไปไปก่อน
สิบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไป
สอง
อ้าเจอใคร
สิบสาม
ยังไม่ทันได้ซ่อน
ซ่อมข้างบน
สิบสี่
เลย
พี่โพนี่วิ่งตามเข้ามาพี่โพนี่ไปทางนู้นพี่โอมเข้าไปแล้วพี่โอมมาแล้วพี่โอมมาแล้ว
ห้า ไปแล้วนะ
ว้าย
อ่ามาแล้วครับผมพี่โอมนี่คือนักล่า
อ้าวพี่
แห่งโอมเป็นสีแดงเจอแล้ว
อสูร โอ้
เรียบร้อยครับผม
ย ใครอ่ะใครอ่ะ
คนแรกที่โดนฆ่าคืออุ้มใจนะครับอุ้มใจ
เอา
ตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ
พี่โอมวิ่งมาแล้วครับผมตอน
เอา
กำลังซ่อมอยู่เลย
นี้ มาแล้วมาแล้ว
เอา อันนี้ไม่ทันได้ซ่อมยาเลย
เอ๊ะเอ๋ใครเอ่ยอยู่ตรงนี้ครับผม
ว้าย
อ้าว
ฮะ
ไหนไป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 ไหน ไม่ซ่อมยานกันหรือไงครับผม
ผมไม่รู้ซ่อมที่ไหน
อ่าให้พักเบรกก่อน
หนีอย่างเดียว
มาแล้วพี่โอมมาแล้วนะครับเฮ้ย
อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนวะ
เอา อยู่ตรงไหนเอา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 
โยมาโย
โอ้โห
ดีลูก
อ้าว
อ่า
ใครตายอ่ะ
ใครกด report
ใครกด report
อ้าว หนูก่อนหนูก่อน
กด report ทำไม
มีคนกด report ผิดนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็กดข้ามไปก่อนนะครับแน่นอนนะเมื่อกี้เนี่ยพี่โอมหาเจอไปแล้วนะครับสองคนก็มี
เออ
โอ้ย
อุ้มใจนะครับกับปอนอ่ะพี่โอมไป มาแล้วนะครับผมตอนนี้พี่โอมก็เดินเล่นๆชิวๆไปก่อนนะครับอ้าวก่อนนะครับอ้าวไอ้สีมณีสว่างวงนะครับผมเห็นแล้วคิดว่าจะหนีรอดแล้วครับผม เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ้าย
เรียบร้อยครับผม
โย
โย
โอ้ยพี่ไอไม่บอกเลย
อ่าแสดงว่าโยเมื่อกี้โยเห็นใครสักคนหนึ่งอยู่แถวนี้แน่นอน
ไม่รู้เราไม่เห็นเหมือนกัน
อ้าว
พี่คนนี่โดนเหรอ
โอ้ยอ้าวโดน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 
นี่สิ
โดน โดน
พี่คนนี่
อ่า
นี่
อ่า
เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้หนีเลยหนีเลย
เออ
ไปพี่คนนี่วิ่งตามมาตามมาตามมา
โอ้ยพี่โพนี่ พี่โพนี่อยู่ไหนพี่โพนี่
อ้าว
ไปดู
เอ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เฮ้ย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 
เฮ้ยพี่โพนี่
ผีพี่โอมผีพี่โอม พี่ไอพี่โอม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 
ระวังนะระวังนะตรงเนี้ย
เล่นกับพี่บอยดีกว่า
เฮ้ยใครเนี่ย เยลลี่ตาย
เยลลี่
หนูตายแล้ว
เยลลี่โดนเก็บไปแล้วนะครับผม
โอ้ยผี
เฮ้ยเราเป็น
เฮ้ย
ไอ้
ใครใครมา
เฮ้ยใครตาย พี่โพนี่ก็ report ทำไม
ถือว่ากดพักละกันตอนนี้เก็บไปอีกสองครับผมมีโยกับเยลลี่เลยครับผมอ่าไปพี่ผมจะล่าแล้วนะครับผม
โอ้โห
พี่ไอพี่ไอเนียนว่ะ
พี่ไอเดียพี่ไอ
อ่าเรียบร้อยแล้วผม
ครูดาวพี่โอครูดาวเร็วเร็วเอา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 
รูดการ์ดรูดการ์ด
ซ่อนการ
โอ้ย โอ้ย
เรียบร้อย
ไม่รูดแล้วไปแล้ว
เรียบร้อย
ไม่ไม่ไม่รอให้มันหมุนไหม
ก็จงไปหนีเอาไปไหนละ
เออนั่นแหละแล้วก็กดอีกอันข้างล่าง
อย่าเฮ้ยเฮ้ย
ใครก็ได้ไปรูดการ์ดหน่อย
เฮ้ย
พี่วันนี้หนีไปแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
เรียบร้อยร้อยร้อย
เอาเออ
รอบแรกนะครับไม่มีใครรอดเลยนะครับผมแปลว่าพี่โอมเนี่ยหาเจอหมดทุกคนเลยนะครับมาดูรอบที่สองกันนะครับว่าใครจะได้เป็นคนหานะครับผม
ค่ะ
ไป
ไป
ใครเอ่ย อ้าว
เอา
เฮ้ยใครอ่ะ
ใครเป็น
พี่โพนี่ครับผม
อ้าว
ว้าว
ใครอ่ะ
พี่โพนี่เป็นคนฆ่านะครับก็คือตามไป
โอ้
เอาละ
แล้วก็กด คิวครับผมมันจะ cooldown อยู่นะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปดีกว่าไปดี
เฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้วสิบห้าวิไปครับ
กว่า
ไปดิเยลลี่ไปดิ
หนึ่งสองสาม
ไปไหนอ่ะแวะส้มยามนิดนึง
สี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ด
พี่บอกเลยว่ารอบนี้อาจจะมีคนได้ทองนะครับพี่โพนี่เดินไม่ค่อยเก่งครับผม
สองสามสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เอ้ยใครเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เลยแล้วมาเลยครับผม
เดี๋ยวกันหาก่อน
ทำไมยังไม่มีอะไรให้
เห็นใครปุ๊บกด คิว ใส่เลยนะครับพี่โพนี่
คิวคืออันไหนแดงๆอ่ะ
อ่าใช่
ใคร
ใครเห็นใครใครไม่รู้
แป๊บแป๊บ
เอ้าหายไปแล้ว
ほどにも効かんわい。
แป๊บ
นี่
แป๊บ
นี่
แอะแอะแม่จ๋า
ใช่ไหม
แม่จ๋าใช่จ้า
ตอนนั้นเหรอ
ได้ได้ได้
ยังยังไม่ตาย
อ้าว
อ้าว
ยังเนี่ยหนูหนีได้อะ
ไม่ อ้าวเหรอ
ไม่ไป
อ้าว อ้าวพี่โพนี่
เอาเอาเอา
โอ้ยพี่โอมพี่โอม
เอ้ยเอ้ย
แอะแอะแม่จ๋า
ผมเอากด
ไปไหน
เรียบร้อย
คิวใคร
เดี๋ยวพี่โอมครับผม
โอ้
โอ้
ไอ
โหดูเหมื เหมือนทุกคนแตกเออแยกย้ายกันอยู่แต่ละห้อง
อันนี้ทำ พี่โพนี่เห็นเข้าพี่โพนี่เห็นเข้าพี่โพนี่เห็นเข้า
ไล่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  ไล่
พี่โพนี่
พี่ไอ้มันเหลืออะไรกันมันไม่มีบอกเรา
เราไม่เหลือแล้วเราหมดแล้วเรา
ใช่เขาครบแล้วเนี่ย
ไหวไหมครับ
เราเราคนที่
อ้า
โยวิ่งออกไป
เดี๋ยวเหลือเหลือเหลือหลอดสุดท้ายนะครับเนื่องจาก
เหลืออุ้มกับเยลลี่หรือเปล่า
พี่โอมกับพี่โพนี่เป็นเจ้าของรางวัลนี้นะครับผม
อุ้ยอุ้ยพี่ปอไปทางไหน
เดี๋ยวมันจะหารกันไม่ลงตัวนะครับ
หาไม่เจอ มัน
お前はもう死んでいる。何？
อ้าว
สุดยอดครับผม
เฮ้ยพี่ปอพี่ปอ
ย้ายก่อนย้ายก่อนย้ายก่อน
อย่าไปอยู่ตรงท่อพี่โพนี่
อ่า
อ่าเรียบร้อย
เหลือใครเหลือใคร
เป็นธรรมดาครับผมเก็บไปอีกแล้วพี่โพนี่จะเสียทองหรือไม่ครับผมรอดูนะครับ
เหลือโยคนเดียว เฮ้ยพี่โพนี่จะหาเจอไหมคะตอนนี้พี่โพนี่ตามติดชีวิตพี่โพนี่ก่อนค่ะเอ๋จะเอ๋แม่จ๋า เฮ้ยพี่โพนี่ไม่ผ่านไป
ไอ้อะ
เฮ้ยฮันนี่
เอาละเอาละ
เยลลี่
ฮันนี่อ่ะ
อ้าว
ตายแล้ว
อันนี้
ฮันนี่พูดอ่ะ
มายังมายังมาแถวนี้ยัง
อ้าวพี่โพนี่ฆ่าได้เหรอครับผม
ใช่ก็ฮันนี่บอกว่าพี่โพนี่วิ่งผ่านพี่โพนี่ก็กลับมาสิ
พี่โพนี่ไม่ผ่านไป
พี่โอมจะพูดกันเอาแล้ววินาทีประวัติศาสตร์พี่โพนี่จะเสียทองหรือไม่อยู่ที่พี่โอมแล้วนะครับผม
อ๋อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลุดหลุดเอาไหมค่ะเอาไหม
อ้าว อ้าวแล้วพี่จะที่จะเสียทองทำไมเนี่ยที่ก็เป็นเจ้าของทองแล้ว
ทำไมอันนี้เวลามันขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เอ้ย
เหรอ
ใช่
มันเป็นปิง
เอามันเป็นปิงคืออะไรอ่ะ
ปิงคือฮูเหรอ
ไม่ได้สักทีครับผม เย้
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เอาทองไปก่อนนะใคร
โอ้
คนละหมื่นคนละหมื่นรอบเมื่อกี้พี่โอมเสียทองไปแล้วหนึ่งเส้นนะครับยังเหลืออีกหนึ่งเส้นใครได้ก็ไปเลยครับสามหมื่นบาท
ว้าวไปไป
ใครจะเป็นคนหานะครับมา พี่โอมครับ
เอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยทำไม
ได้ทองได้ทองครับผมไป
ให้ตรงนะ
ไล่ฆ่าแล้วนะครับผมตอนนี้พี่โอมเห็นใครปาดคนนั้นแน่นอน เห็นแล้วแบบอ้าเนี่ย
ว้าว
เยลลี่โดนคนแรกนะครับผม
โถ่เอ้ย
พี่โอมไม่ปานีใครทั้งนั้นนะครับเห็นใครปาดหมดนะครับผมเดี๋ยวคิดว่าจะรอดนะครับผม
ไป go
มาพี่โอมมาแล้วเหรอ
พี่อมอยู่ไหนอ่ะ
อ่าใครอยู่ไหนอ่า อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนไปไหนไปไหน
ออกทันออกทัน
เรียบร้อย
อย่าไปฝั่งนู้น มาฝั่งขวา
อุ้ยแล้วแล้วทำไมเจอแต่ภารกิจยากๆเนี่ยไม่เข้าใจ
เออ
พี่โอมอยู่อัน
นี่ มีรายงาน
เฮ้ยมีคนแอบเนียนมาก
ไปพี่เอามา
อ๋อพี่โอมอยู่ไหน
ไปแล้ว ไปซ่อมไปทำภารกิจก่อน
เดี๋ยวพอ โดนเรียบร้อยแล้วนะครับผมใครเอ่ยใครเอ่ย
โยอย่าตายนะ
คอมพลีทแล้ว
ใครฮะใครอยู่เนี่ยจะชนะเหรอ
พี่คนนี้ วิ่งไปวิ่งไป
ไป พี่โอมหนีไปหนีไปพี่โพนี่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  พี่โพนี่หนีแล้ว หนีไปพี่โพนี่ ไปไป พี่โพนี่พี่โพนี่ลงมาข้างล่างลงมาพี่โพนี่พี่โพนี่พี่โพนี่ไปไป ไปลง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 
ตายแล้ว
โอ้โห
แล้วจะวิ่งตามเขาทำไม
เรียบร้อย
ตายแล้วเหรอ
เชือดแบบเงียบๆ
โอ๊ย
กินแล้ว
อมอยู่ขอบ ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
บอกแล้วตายแล้ว
พี่โยรีบซ่อมโยโย
พี่โยโย
เร็วๆโย
แป๊บนึงเครียดเครียด
อ๋อ
มามาเอามา
มาก
พี่โอมอยู่ไหนพี่โอม
เอามาเดี๋ยวซ่อมให้
พี่โอมอยู่แอดมิน
อันนี้ไงนี่ไง
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยเอ้ยจะเสียทองไม่ยอม
พี่โอมอยู่แอดมิน
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เย้
โอ้โห พี่โอแพ้เลยเนี่ย
หัวใจจะวาย
พี่โอไม่น่าต่อให้เลยครับผมอ่ะเหลือใครเมื่อกี้
พี่โอมไว้ไว้ชีวิตอ่ะ
อ่ะเอาทองไว้ครับผม วันนี้หมดไปหกหมื่น